วันนี้เราจะมาพับชุดนักเรียนกันนะคะ
พี่ลิงขาชุดนักเรียนภาษาญี่ปุ่นพูดว่า
学生服
ให้แล้วถ้าเป็นชุด ล่ะคะ
服ค่ะ
แล้วถ้าเป็นนักเรียน
学生ค่ะ
อ๋อ โอเคถ้าเป็นชุดนักเรียนเอามารวมกันคือ
学生服
学生服แล้วถ้าอาจารย์ล่ะคะลูกคุณครูล่ะคะลูก
先生ค่ะ
はい先生はい上手ですねお願いいたします
皆さんこんにちは。
こんにちは。
私たちはハローヒです。私はアイリンです。
私たちはじゃマキです。
私は海です。สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องขนมไอค่ะหนูไอลิน
เราในช่องขนมไอทีค่ะ เนาะแม็กกี้
และพี่เออมี วันนี้เราจะมาพับชุดนักเรียนกันนะคะ ไปเริ่มพับกันเลย อุปกรณ์ในวันนี้ก็จะมีกระดาษโอริกามิในขนาด 15 คูณ 15 เซน อุปกรณ์เสริมในวันนี้ไม่มีนะคะ ไปเริ่มพับกันเลย ขั้นตอนแรก เอามุมพับขึ้นมานิดนึงก่อน แบบนี้
เราต้องใช้กระดาษที่เป็นสองสีใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ด้านละสีเพราะว่าพอเวลาพับออกมาแล้ว
มันก็จะได้เป็น
จะได้เป็นลาย
ทำเหมือนกัน
เป็นคลิปของเสื้อกับกระโปรงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทำแบบเดียวกันสองข้างเลย แล้วเราก็ หันมาอีกฝั่งหนึ่ง แล้วเราก็พับ ในด้านนี้ แบบนี้เลย แล้วเราก็ กลับมา แล้วเราก็ประจบเข้าตรงกลางกัน แบบนี้ แล้วเราก็พับประจบเข้าตรงกลางอีกชั้นหนึ่ง ชึบ แล้วเราก็เอาด้านนี้พับขึ้นไปครึ่งหนึ่ง แบบนี้เลย แล้วเราก็พับกลับมาแบบนี้ แล้วเราก็ พับแล้วด้านนี้พับออกมาแบบนี้ ให้เป็นกระโปรง ให้ตรงกับเส้นตรงนี้นะ แบบนี้ ทั้งสองข้างเลย แล้วเราก็หันมาฝั่งนี้ แล้วเราก็ พับลงมา แบบนี้เลย แบบนี้ แล้วเราก็ เอาแบบนี้ ออกมา ให้ได้ประมาณไม่ต้องชนตรงนี้นะ ก็เกือบเกือบชนนิดนึง ให้เว้นประมาณนี้ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลย แล้วเราก็หันมาฝั่งนี้ แล้วเราก็เอาตรงนี้พับลงมา แบบนี้ จะได้แบบนี้ แล้วเราก็พับแบบนี้กลับมา แล้วเราก็ใส่เข้าไปข้างๆเลย ถ้ากระโปรงยาวไปเราก็พับขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ให้มันสั้นลงนะ แล้วก็สอดเข้าไป ก็เสร็จไปแล้วนะคะ กับการพับชุดนักเรียนนะคะ กับการพับชุดนักเรียน
สวยมากเลย
ถ้าเพื่อชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้พลาดคลิปใหม่ของเรานะคะ
ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดแชร์
สวัสดีค่ะบ๊ายบายคาสเกเตไว้กันใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะ